นี้ผมก็นำของมาให้พี่เขาเหมือนเดิมนะครับอาจจะเป็นบุคคลที่ว่าผมเดินทางมาแล้วก็เจอนะครับ ก็เลยวันนี้ก็นำของเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากนะครับ ก่อนที่ผมจะไปถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับวัดหรือแหล่งท่องเที่ยวที่มีความ unseen นะฮะนะครับ วันนี้ผมขอ นำหรือแบ่งปัน สิ่งดีๆให้กับพี่เขานิดนึงนะฮะ พี่ครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับ พี่ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะ ขอถ่ายนี่นะครับ พี่อยู่ที่นี่นานแล้วครับ ครับผมก็นำของมาให้พี่เขานะครับ ก็รู้สึกว่ามีความสุขนะครับเขาอาจจะไม่ใช่คนรู้จักอะไรผมแต่จิตใจผมทำด้วยหัวใจจริงๆนะฮะ แล้วพี่บ้านอยู่ตรงนี้เลยเหรอครับ อ๋อพี่มาอยู่ที่นี่นานแล้วครับ อ๋อก็ขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับความดีของผมก็ ผมไม่ผมบอกอยู่เสมอว่าผมไม่ได้ร่ำได้รวยอะไรแต่ขอแบ่งปันน้ำใจนะครับ ขอแบ่งปันน้ำใจนะครับอาจจะมี น้ำใจที่เล็กๆน้อยๆผมก็อยากนำเสนอนะครับให้ เพื่อนร่วมโลกของผมนะครับหรือว่า พี่เขาที่เขา ลำบากกว่าผมนะครับแต่ก็ผมก็ให้ด้วยหัวใจนะฮะ นี่ครับ สถานที่ที่พี่เขาอยู่ครับ นะครับก่อนที่ผมจะนำทุกท่านไปเที่ยวที่วัดไหนหรือว่าจุดไหนที่ unseen นะฮะก็อยากให้มา ได้ร่วม ทำหรือว่าแบ่งปันนะฮะผมอาจจะพูดผิดไปนิดนึงนะครับอาจจะแบ่งปัน น้ำใจนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขพร้อมกันนะครับ วันนี้รู้สึกว่ามีความสุขและอิ่มใจมากนะฮะ นะครับใครที่ดู YouTube ผมนะที่อยากจะช่วยพี่เขานะครับพี่เขาอยู่เส้นทาง ลงมาจากชุมพรนะครับอยู่แถววัดท่านะฮะอยู่แถววัดท่านะครับ ก็ใครอยากจะมาช่วยหรือว่านำของมาให้พี่เขาก็แวะลงมาได้นะครับ มาสัมผัสพี่เขานะครับชีวิตที่ อาจจะเป็นสิ่งที่เรียบง่ายสำหรับ บางคนนะครับแต่ว่า เป็นชีวิตที่ผมพูดใจว่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกันผมสงสารนะผมก็เลยอยากมอบสิ่งดีๆให้นะครับ มอบสิ่งดีๆให้นะครับก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ไปที่ไหนหรือว่าเจอ บุคคลท่านใดหรือว่าระหว่างเดินทางยังไงนะครับผมก็ อาจจะว่าผมเห็นแล้วผมสงสารผมก็จะนำสิ่งของ ให้พี่เขาอาจจะเล็กอาจจะน้อยนะครับแต่ก็มีความสุขครับ ผมตั้งใจว่าผม ไป เที่ยวที่ไหนผมก็จะเจอบุคคลแบบนี้ผมก็จะมอบสิ่งจากน้ำใจเล็กๆน้อยๆมันอาจจะไม่มีค่าสำหรับ บางท่านนะครับแต่สำหรับผมหรือสำหรับ บาง บางหัวใจของพี่เขาก็ อาจจะมีค่านะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยว ผมจะมีจุด unseen ที่ไหนตามผมมาเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามผมนะฮะ ขอบคุณมากครับ